มีมุมมองจากภาคเอกชนนะคะออกมาเสนอแนะรัฐบาลให้ใช้งบประมาณในการกระตุ้นเศรษฐกิจ หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านเนี่ยใช้ให้มันคุ้มค่าและแนะนำให้ดูผลลัพธ์เงินหมื่นเฟสสามในกลุ่มวัยรุ่นนะคะรวมถึงเตรียมจะเข้าพบหารือกับท่านนายกรัฐมนตรีให้ตั้งวอร์รูมรับมือกับนโยบายจากทรัมป์รอบใหม่ในวันที่ สิบสาม มีนาคมก็คือวันนี้นั่นเองนะคะเรื่องนี้คุณเกรียงไกรเธียรนุกูลประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือสอทท่านมองค่ะว่านโยบาย Digital Wallet เฟส สาม กลุ่มอายุ สิบหกถึงยี่สิบ ปีที่จะได้จ่ายกันจริงเนี่ยปลายไตรมาสที่สองมันเป็นมาตรการต่อเนื่องจากเฟสแรกและเฟสสองในมุมมองของภาคเอกชนเนี่ยย้ำว่าทุกประเทศคุณต้องมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจไม่ว่าจะระยะสั้นระยะกลางระยะยาวซึ่งต้องดูผลลัพธ์ว่ามันได้ผลมากน้อยแค่ไหนอยากให้รัฐใช้งบให้มันคุ้มค่าเพราะเหลืองบประมาณกระตุ้นเศรษฐกิจอีกเพียง หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาทเท่านั้นสำหรับในปีนี้ค่ะ
การจัดสรรหรือการวางแผนใดๆของภาครัฐเนี่ยมันคงมีเหตุผลและมีคำตอบอยู่ เพราะฉะนั้นในมุมมองของภาครัฐเนี่ยจะมีตัวเลขอยู่ในมือครับเขาคงรู้ว่าเวลาไหนเหมาะกับกลุ่มไหนก่อนหรือความพร้อม ที่จะทำได้เพราะฉะนั้นอันนี้ขออนุญาตเป็นคำถามที่เดี๋ยวต้องขอดูจากผลลัพธ์ดีกว่า
โอกาสสุดท้ายรีบคว้าไว้เลย ลูกค้า เอ ไอ เอส เพียงเดือนละ ห้าสิบเก้า บาท กดดอกจัน หกเจ็ดแปด ดอกจัน สี่ สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออก รีบสมัครก่อนปรับราคา